เดี๋ยวพาไปดูที่ยะลากันบ้าง ที่นั่นค่ะร้านก๋วยจั๊บ เฮียตง ซึ่งเป็นร้านระดับตำนานในตัวเมืองยะลา เขาบอกว่าไม่กังวลกับการเปิดรับนักท่องเที่ยวจีนนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อมั่นกับมาตรการด้านสาธารณสุขของไทย และทุกคนก็ป้องกันตัวเองอยู่แล้วนะคะ ส่วนทางร้านเองก็จะมีเจลแอลกอฮอล์เอาไว้ให้บริการกับทุกคนค่ะ โดยทางเจ้าของร้านเนี่ยเห็นว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็กระจายรายได้ไปทุกพื้นที่ แต่สำหรับจังหวัดยะลาค่ะ ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ เป็นชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ก็เลยขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่ยังไม่เคยไปยะลา อยากจะแนะนำให้ไปเที่ยวทะเลหมอกไอเยเวงที่เบตง รวมทั้งที่อื่นๆ ซึ่งมีความน่าสนใจอีกหลาย ๆ แห่งด้วยสำหรับใครที่ชอบก๋วยจั๊บก็มีให้เลือกหลายร้าน รวมถึงอาหารอื่น ๆ ด้วยนะคะ ส่วนการเปิดรับนักท่องเที่ยวจากจีนเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรเพราะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็มีการป้องกันตัวเองอยู่แล้ว ส่วนทางร้านก็มีเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้บริการ ที่ตั้งร้านก็อยู่ในที่เปิดโล่งไม่ได้อยู่ในที่อับนะคะ ส่วนบรรดาลูกค้าที่ไปนั่งกินก๋วยจั๊บนะคะ ก็ฝากมาบอกถึงนักท่องเที่ยวค่ะว่าที่จะมาเที่ยวจังหวัดยะลาขอให้เชื่อมั่นว่าที่นี่มีความปลอดภัย ส่วนโควิด -19 ก็มีการป้องกันที่ดีทุกคน แล้วก็ค่อนข้างมีระเบียบขอให้มั่นใจได้ค่ะ